เอายายไปบอกเขา ลูกสาวเขาอยู่นั่น เดี๋ยวโทรบอกแกไปหาที่โรงพยาบาลก็ได้ แผล
เขาล้มเหรอ
เจ้า มันแกมีแฮงด้วยอะเจ้า
สวัสดีครับ ยายมาจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะ เป็นยังไงบ้างครับ อุ้ยล้มเหรอ
แกล้มมาหัวแตก แต่ก่อนแกไม่มีแรง อันนี้ทางแกหมดเนี่ย หัวตรงนี้มีแผลค่ะ เลือดออก
แล้วก็ตรงนี้โตเลยค่ะ
แกไม่กินข้าวแล้ว
มีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
แกมีอยู่ เป็นไต
ไตอย่างเดียวเหรอ เบาหวาน ความดัน ไขมันมีไหม
อ๋อ ไม่มี
ล้มมากี่วันแล้วครับ
เมื่อกี้นี่ค่ะ
เลือดออกเยอะไหม
เยอะค่ะ
เหรอพี่
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
มันเข้ามาไม่ถึงใช่ไหม หรือว่า
ข้าวก็ไม่ได้กิน
อ๋อ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน มาวันนี้ ผมจะได้รู้ว่าที่นี่มันนี่
เนี่ย แล้วพี่ต้องโทร ต้องรองรับ ต้องโทรตรงนู้นให้โรงพยาบาลรองรับเราด้วยนะ
เขามีสิทธิ์ที่นั่นนะพี่ เขาเคยรักษาที่นั่น
หน้าแกเป็นอย่างนี้แหละ แกเป็นกระแล้วแกแกะ แกะ แกะ
อันนี้คือแกไม่ไหวใช่ไหม
เขาล้ม
ล้มเมื่อ
แกมีซึมไปไหมครับ
อ๋อ แกเดินได้ ก่อนหน้านั้นแกเดินได้
เดินได้ปกติค่ะ
รีบมูฟไปเลย
แต่ว่า
เอาไว้ก่อนมิว แปะแผลแล้วก็มูฟไปก่อน
มูฟไปก่อน หัวมันปูดมากเลย
โอ้ เราอะสงสัยจะลุกไปโดนน้ำมั้ง มันไม่รู้
เนี่ยเราเอาไอ้มา
สวนกับผมนะครับ
ใช่ เขาเลยเอาน้ำ เอาข้าวเอาน้ำส่ง เพิ่งได้กินข้าวเมื่อกี้เนี่ย
แล้วสื่อก็โฆษณา
เอามาแล้วพี่
พี่เอาท้ายเทียบแล้วเดี๋ยวผมดันขึ้นส่งนู่นเลย
น้ำลึก ลึกมาก หัวจะมดอันนั้น
ครับ ครับ
พ่อแม่กำลังอยู่
บอกรับเรือด้วย เดี๋ยวพี่จะตบฝาไป เอาเย็ดโด เฮ้ย เรือดับ กลับเรือ เนี่ย ปัญหาเครื่องดับเนี่ย
ไม่ใช่ตรงเนี้ยจะไหวป่ะ ไม่ใช่ ประเด็นอะคือผมขัดเข้าไปแล้ว
ไปข้างนู้น ไปข้างนู้นก่อน ข้างนู้นก่อนครับ